ลังนี้เพิ่งมาใหม่ๆเลย
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
นะครับ
คนบ้าเห็ด
ลังนี้เนี่ยมาตั้งแต่เมื่อวานนะไม่ใช่ใหม่หรอกมาตั้งแต่เมื่อวานพร้อมกับสว่าน แต่ว่า ผมว่าจะแบ่งไว้แกะ นะแบ่งไว้แกะนะครับว่าจะแกะทีเดียวพร้อมกันเดี๋ยวมัน อันนี้กันนะท่านก็เลยแบ่งแกะนะ จะได้มีคลิปด้วยนะช่วงนี้ก็คลิปน้อยๆอยู่ เอา พี่น้องเอ้ย แกะเบิ้ง ขนมผู้ใหญ่ใจดีส่งมา
ตาอ้วน จะดูลูกเนี่ยนะ
อ้าว หมาก็ลุ้นเหรอ
รอกินขนมค่ะ
เดี๋ยวนะ หนูเป็นหมานะหนูจะกินขนมเหรอ
ใช่
ฮะ
รอกินขนมนึกว่าของตัวเอง
นี่ทุกท่านนี่ รอกระดิกหางรอยังไง เขาไม่ได้ส่งให้หมานะ
รอกินขนมค่ะขอกินหน่อยนิดนึง
ยังไง อาจจะมือ
ขอกินหน่อยนิดนึง
หยุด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 นั่งลงนั่งลง
นั่งรอนั่งรอเร็วนั่งรอพ่อเร็ว
นั่งลง หยุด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 นั่งลง นั่งลงนั่งลงนั่ง นอนนอนลงนอนนอนนอนหมอบลงไปนอน หยุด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 นั่งนั่งนั่ง นอนลงนอนลงนอน นอนลงไปนอนนอนแบบนี้นอน
ฟังไปเถอะ ตาอ้วนให้ลูกกินหน่อยนิดนึงขอกินหน่อยนิดนึงได้ไหม
อ่ะเดี๋ยวเราเปิดกันนะท่าน
นั่งรอนั่งรอพ่อค่ะ
มันลุ้นมากเลยนะไอ้หลงเนี่ย
นึกว่าของตัวเองอันนี้นะ สายเสือก
หนูคิดว่าเป็นของหนูใช่ไหมเนี่ย ดูมันจ้อง
สายเสือก <laughs> ดูทำด้วยนะ
ดูมันจ้องใหญ่เลยทุกท่าน ปกติแกะของก็ไม่ค่อยมาแบบนี้นี่ รอบนี้ทำไมมันมา หนูได้กลิ่นใช่ไหมว่าเป็นของที่หนูชอบใช่ไหม
ไม่ค่อยจะรู้เรื่องหรอกตา
อ่ะ
รู้แต่อยากกินแค่นั้นแหละ
กลิ่นมาแล้วพี่น้องเอ้ย
กินทุเรียนเหรอ
ดูส่องให้ดูหน่อยดู มันตั้งใจมากเลย ฮะ
เด็กคนนี้
ดูมัน ในนี้แหละขนม เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยใช่แน่ๆเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
กลัวแล้ววิ่งหนีเหรอ จะวิ่งหนีแล้ว
เฮ้ย
เด็กอ้วน
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยไม่น่าละมันถึงได้มาเฝ้า
อะไรเหรอตา
มันเป็นรถนี้นี่เอง
รถอะไรเหรอตา ตา
นะ
เดินไปแล้วนะตาดูทำนี่นะ
มันได้กลิ่นนั่นน่ะมันดมใหญ่เลยน่ะ มันได้กลิ่นนั่นน่ะ
ดูเด็กคนนี้เด็กคนนี้เขาเป็นเด็กรู้มาก เขารู้ด้วยนะใครคือพ่อใครคือแม่เนี่ยเขารู้หมดโอ้ดูตาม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 
เขาไม่ได้ให้หมานะ
เป็นหมาก็ขอกินหน่อยนิดนึง ขอกินหน่อยนึง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
งอนแล้วหนีแล้ว
มาแล้วมาแล้วนี่ ลงนี่ลง เอ้ย มาไม่สนใจแล้ว
ก็บอกว่าไม่ให้หมาไม่ใช่เหรอ เขาก็หนีดิ ก็ตัวเองบอกเองอ่ะ
ไปโน่นแล้วทุกท่าน หันหลังให้แล้วมาลุ้นกัน มันเป็นยังไงนี่ โอ้โห นี่ทุกท่าน มันคือขาไก่ รสบาร์บีคิวโอ้โหของอร่อยเลย ของโปรดกินแบบ กินดูทีวี
อารมณ์นะเขารู้เรื่องนะบอกว่าไม่ใช่ของหมาเขาก็หนีแล้ว มาหาแม่ค่ะ มานี่แล้วคนเก่งเร็ว
เดี๋ยวหาอะไรแกะก่อนทุกท่าน แบบนี้มันต้องชิม ไอ้หลงมันอยากกินหรือเปล่ามันมาเฝ้า เดี๋ยวหาอะไรมาแกะก่อน ลง ลง กินหรือเปล่า นะเดี๋ยวพ่อให้ชิม โอ้หอมมากเลยพี่น้องเอ้ย รสบาร์บีคิว มันกินหรือเปล่าหมานะ กรอบ ให้ชิมนะ ฮะ โอ้มันกินเฮ้ย โอ้แสดงว่ามันชอบในนนท์เฝ้านี่ <laughs> มันกิน จีจี้ก็อยากลองเหรอฮะจีจี้ โอ้ยลงมันชอบบาร์บีคิวเหรอเนี่ยไม่น่านะมันมาเฝ้าปกติแกะขนมมันไม่มานะ อร่อยไหม รสบาร์บีคิวพี่น้องเอ้ย ฮะ โอ้อร่อยสบายเลยแบบนี้
ตาอ้วนให้ใครนะ
นี่ทุกท่าน อร่อยอร่อยเลย
มาหาแม่วันนี้เร็ว
อันนี้อ่ะลง มามามา เดี๋ยวพ่อแบ่งให้มา อ่ะจีจี้ อันนี้อ่ะ โอ้หมาชอบพี่น้องเลย ไม่น่าอะไรหลงมันมาดมกลิ่น โอ้มันชอบบาร์บีคิวน้องหมา จีจี้ก็ชอบเหรอ ขอโทษขออภัยผู้ใหญ่ใจดีนะ ให้มันนิดหน่อย โอ้อร่อยดีนะ กินทั้งวันได้วันนี้ อร่อยขนาดนั้นเลยที่หมดแล้ว พอนะ ไว้ให้คนนะ อ่ะไป โอ้อร่อยเลยทีนี้กินได้ทั้งวันเลยพี่น้องเอ้ย ขนมรสชาตินี้มันอร่อย มันกินแบบเพลินนะ กินเพลิน นะ กราบขอบพระคุณนะผู้ใหญ่ใจดีนะท่านนี้มากๆนะ ที่เมตตานะครับส่งขนมมาให้นะครับตลอดนะ ก็ขอให้ท่านนะมีแต่ความสุขความเจริญนะครับผม คิดหวังสิ่งไหนก็ขอให้สมปรารถนานะครับรวยแล้วก็ขอให้รวยยิ่งขึ้นไปอีกนะ กราบขอบพระคุณอย่างสูงเนี่ยที่เมตตาอิ่มท้องแล้ว ข่าวดีถึง เด็กหญิงควันข้าว เด็กหญิงควันข้าวน่าจะชอบนะ ขนมอันก่อนหมดแล้วพี่น้องเลย เด็กก็ชอบมากเลยขนมอันนี้นี่ เด็กหญิงควันข้าวก็ชอบอยู่ มาขอทุกวันเลยถือมาเวลาเราไปทำงานเราถือถ้วยมาแล้วนะ ถือถ้วยมาขอขนม เพราะว่าแม่ของเด็กหญิงขวัญข้าวเนี่ยก็เริ่มจะ เหมือนช่วงนี้เนี่ย เขาหยุดงานบ่อยแล้วเขาเริ่มจะไม่ค่อยมีตังค์ซื้อขนมให้ลูกเขากินแล้วนะทุกท่าน เมื่อกี้ผมก็ได้ยินพี่น้องเขาคุยกัน เหมือน น้องป๊อปเนี่ยแม่ของขวัญข้าวเนี่ยเหมือนเขากำลังคุยกับ น้องซิล ซิลเนี่ยเขาจะไปทำงานกรุงเทพนะ เขาจะไปทำงานกรุงเทพแต่ว่า ถ้าซิลไปเนี่ยก็จะไม่มีใครช่วยงานผม นะเขาก็เลยคุยกันสองคนว่า เลือกเอาถ้าซิลไปทำงานกรุงเทพเดี๋ยวป๊อปจะอยู่ ถ้าป๊อปอยู่ซิลก็ไปสลับกัน เพราะว่าน้องป๊อปก็บอกว่าจะไม่มีเงินซื้อนมให้ลูกแล้ว จะต้องไปหาดิ้นรนทำงานก่อนตอนแรกก็เพราะว่าอ้อยเนี่ยมันหมดแล้ว อ้อยเนี่ยเขาจะไปตัดอีกประมาณ3 วันมันก็หมดแล้วหมดฤดูตัดอ้อยแล้ว เขาไปตัดอีก3 วันนะหมดฤดู นะเพราะฉะนั้นเขาก็ต้องไปหางานใหม่ทำนะฮะ เห็นว่าน้องป๊อปเนี่ยจะไปทำงาน ขายเป็นพนักงานขายผัก นะเป็นแม่ค้าขายผักไปรับจ้างเป็นลูกจ้างเขา เขาให้วันละ300ไป แต่น้องป๊อปเนี่ยบอกว่าให้ซิลเนี่ยอย่าเพิ่งไปกรุงเทพอยู่นี่ก่อน อยู่ช่วยงานทางนี้ให้เสร็จก่อนเขาคุยกันเองนะผมไม่ได้บอกเขานะ ผมบอกเขาว่าถ้ามีงานมีอะไรให้ไปทำเลยเดี๋ยวผมทำเองก็ได้ไม่มีปัญหา แต่ว่าเนื่องด้วยบ้านหลังนี้เนี่ยเขาก็มีความรับผิดชอบสูงนะ คนหนึ่งไปคนหนึ่งก็ต้องอยู่ เขาคุยกันเองนะไม่เกี่ยวกับผมผมได้ยินเขาคุยกันอ้อมแอมอ้อมแอมอยู่สองคนเขาผมก็ฟังนะฟังอยู่ เพราะนั้นก็เอาแล้วแต่เขาแหละใครจะอยู่ใครจะไปก็แล้วแต่
ว้า
อ่ะ โอเคครับทุกท่านนะ ก็เป็นขนมจากผู้ใหญ่ใจดีนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็นำไปหน้างานด้วยนะฮะ
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะสวัสดีค่ะ
ฝากไว้เท่านี้ครับผม